ระบบ dtac ล่มทำเอาคนไม่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้ ส่วนในวันเดียวกันนะครับ ถัดมาช่วงบ่ายๆ ระบบของเป๋าตังก็ล่มเช่นกัน ไม่สามารถใช้ซื้อของได้ ใครจะไปคิดว่าจะมีวันที่ Google ระบบล่มนะครับ งานนี้ส่งผลกระทบทั้ง Gmail YouTube Google Map และแม้แต่เกมอย่าง Pokemon Go ก็เล่นไม่ได้ ผู้ใช้งาน Android เตรียมเฮนะครับ หลัง Google ประกาศจับมือ Qualcomm เตรียมอัปเดต Android ให้ทั้งหมด สี่ เวอร์ชันด้วยกัน Samsung ยืนยัน Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด จะรองรับ S Pen แน่นอน ไว้มารอเซอร์ไพรส์กันในงานเปิดตัวกลางเดือนมกราคมนี้ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอัปเดตข่าวสารไอทีรอบโลกกันเช่นเคยในรายการหิวข่าวจากช่อง droidsans ก่อนจะเข้าข่าวแรกไงฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงก่อนครับ จะได้เป็นการชวนเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวสารไปพร้อมกันครับ วันนี้ขอเริ่มมาที่ข่าวของสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษ Special Box Set Limited Edition กับ OnePlus เอ็น สิบ ห้า จี รุ่นที่มีลวดลายของ LINE Friends นะครับ อันนี้บอกไว้เลยว่ามีขายเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้น ราคาเปิดมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ภายในกล่อง box set สีแดงก็จะมีนะครับตัวเครื่อง OnePlus เอ็น สิบ ห้า จี เคส LINE Friends นะครับสีแดง มีคูปอง LINE Point สองร้อย คะแนน แล้วก็มีตัวของแหวนนะครับ LINE Friends เอาไว้แปะด้านหลังตัวเคสนั่นเอง ใครที่สนใจครับก็สามารถหาซื้อกันได้ทั้ง เอ ไอ เอส dtac TrueMove H นะครับ แล้วก็ร้านค้าต่างๆ เช่น จี จี Phone คอม เซเว่น Lazada Shopee เจ ดี Central แล้วก็ Dishop ครับผม ส่วน Realme นะครับก็ได้ฤกษ์เปิดตัวนะครับสมาร์ทโฟน สอง รุ่นอย่าง realme เอ็กซ์ เจ็ด Pro ห้า จี แล้วก็ realme เจ็ด Pro Limited Edition ในไทยนะครับผม โดยเจ้า realme เอ็กซ์ เจ็ด Pro ห้า จี เนี่ยก็มาพร้อมกับชิปเซตตัวแรงอย่าง MediaTek Dimensity หนึ่งพัน Plus ครับที่หลายคนรอคอยกัน เพราะว่าความแรงนั้นสูสีกับชิปตระกูลของ Qualcomm Snapdragon แปดร้อย เลยทีเดียวนะครับ แถมสเปคต่างๆก็มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ มาพร้อมกับ Touch Sampling ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ชุดกล้องหลัง สี่ ตัว Sony เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหก ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ให้แรมมา แปด กิกะไบต์ โดยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์กับ Super Dart Charge หกสิบห้า วัตต์ อันนี้เปิดราคามาที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนตัวของ realme เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ที่เป็น Limited Edition นั้นใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ แล้วก็แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เช่นกันนะครับ แล้วก็ราคาตัวนี้จะเปิดมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครที่ชอบถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าทำหนังสั้นนะครับ ยังไงลองส่งคลิปเข้าไปประกวดในงาน Huawei Film Award สองพันยี่สิบ กันได้ เพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยได้ทั้ง Mate สี่สิบ Pro Series นะครับ หนึ่งเครื่องพร้อมกับเงินรางวัลกว่า สามแสน บาทเลยทีเดียว กฎกติกาก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แค่ต้องใช้สมาร์ทโฟน Huawei ในการถ่ายทำนะครับ เสร็จแล้วก็อัปโหลดคลิปขึ้น YouTube จากนั้นก็ล็อกอินนะครับ เข้าไปที่ Huawei Community เพื่อทำการลงทะเบียนและแจ้งว่าเราอัพคลิปนี้ขึ้นไปเพื่อส่งเข้าประกวดนะ ซึ่งตอนนี้นะครับ ทาง Huawei เองก็เริ่มเปิดรับคลิปตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา และก็จะสิ้นสุดในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้นะครับ ยังไงก็รีบส่งเข้ามาด้วย อีกข่าวหนึ่งที่เซอร์ไพรส์คนในวงการเกมคอนโซลมากๆก็คือการที่ทาง Synnex นะครับอาจจะมีดีลนะครับสามารถนำเอา Nintendo มาขายในเมืองไทยได้ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Nintendo Switch นะครับก็ได้รับความนิยมและขายดีเป็นอย่างมาก แต่ว่าข่าวนี้ยังไม่ได้ confirm ครับ คงต้องรอดูกันว่าในช่วงเดือนมกราคมที่เห็นว่าจะมีการแถลงข่าวนั้น Synnex จะเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการจาก Nintendo เลยหรือไม่ หรือจะเป็นแค่คนที่นำเครื่องเข้ามาวางจำหน่ายเท่านั้นนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ตัวแทนจำหน่ายนะครับผมก็คาดว่าน่าจะมีส่วนของการรับประกันเพิ่มขึ้นมาการันตีให้ผู้ใช้งานอย่างเราครับ จากในสัปดาห์ก่อนๆครับที่เราพูดถึงเรื่องของ phishing นะครับที่เหล่ามิจฉาชีพเนี่ยแอบมาขโมยข้อมูล และก็ทำการโอนเงินออกจากบัญชีธนาคาร online banking ของเราไปนะครับผมล่าสุดนี้ก็เหมือนมีการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นนะครับโดยทาง เอส ซี บี Easy เนี่ยก็ได้ทำการล็อกระบบหรือว่าการเพิ่มอุปกรณ์เป็นการชั่วคราวก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้งาน เอส ซี บี Easy อยู่แล้วปรากฏว่า เอ๊ะ เปลี่ยนเครื่องใหม่ลงทะเบียนไม่ได้ ไม่สามารถใช้งาน เอส ซี บี Easy App ได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ทางธนาคารเขาขอให้ ถ้าเกิดต้องการจะเพิ่มอุปกรณ์ใหม่เข้าไปในระบบ เอส ซี บี Easy นะครับ ต้องไปทำที่ธนาคารเท่านั้น โดยต้องมีมือถือไป มีบัตรประชาชน หรือว่าหน้าบุ๊กแบงค์ไปด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีใช้งานอยู่แล้วนะครับ อันนี้เครื่องเก่าๆที่ลงทะเบียนไว้ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติครับ แล้วก็มาถึงดราม่าครั้งใหญ่ปิดท้ายปีนี้นะครับ กับการที่ระบบของ dtac นั้นเผอิญมันล่มเอาช่วงเช้าที่คนเข้าลงทะเบียนคนละครึ่งกันพอดี งานนี้โอ้โหหนักหนาเลยครับ เพราะว่าโทรออกไม่ได้ เน็ตก็เล่นไม่ได้ ที่สำคัญคือตัว เอส เอ็ม เอส เนี่ยที่ใช้รับข้อความ โอ ที พี จากการลงทะเบียนคนละครึ่งนั้น ไม่สามารถส่งมาถึงผู้ใช้งาน dtac ได้โอ้โห ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ จน แปดโมงกว่าแล้วเนี่ย เอส เอ็ม เอส ยังกู้กลับมาไม่ได้เลยนะครับ และในช่วงเวลานั้นนะครับ สิทธิ์ในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสอง ก็เต็มเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ จนทำให้ทาง dtac เนี่ยต้องออกมาตรการนะครับ เยียวยาให้กับผู้ที่ไม่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้นะครับ โดยจะมีมูลค่าสูงสุดที่ สามพันห้าร้อย บาท เท่ากับสิทธิ์ของผู้ใช้งานคนละครึ่งนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า สามพันห้าร้อย บาทนี้จะมาในรูปแบบไหนนะครับ เป็นโปรโมชั่น เป็นแพ็กเกจ หรือเป็นอะไรนะครับ ออกมาจากทาง dtac นั่นเอง และในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนะครับ ระบบของแอปเป๋าตังจากกรุงไทยล่มครับ โอ้โห ไม่สามารถใช้งานได้ คือคนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองเนี่ยยังไม่ได้ใช้อยู่แล้วแหละ แต่คนที่ใช้งานเฟสแรกมาอยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถเปิดแอปขึ้นมาเพื่อนำไปใช้จ่ายซื้อของได้ ก็วันนั้นคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใครไม่ได้กดใช้คือยาวเลยนะครับผม โดยทางกรุงไทยก็ออกมาบอกนะครับว่าขอปิดระบบของแอปเป๋าตังก่อนนะครับ และทำการแก้ไขจนแล้วเสร็จ จึงสามารถเปิดใช้งานได้นะครับ สิบสี่ มกราคมที่จะถึงนี้นะครับผม Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด น่าจะเปิดตัวกันแล้วแน่นอน เพราะว่าเหมือนกำหนดงาน Unpack นั้นถูกเคาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องของสีสันตัวเครื่องต่างๆนะครับ อันนี้ก็คอนเฟิร์มแล้วว่าจะมีทั้งหมด สาม รุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด เอส ยี่สิบเอ็ด Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นั่นเอง โดยเรื่องของสีสันของรุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มีภาพ render หลุดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีม่วง Phantom Violet มีสีขาวนะครับ เป็น White แล้วก็มี Rose Gold ที่ลักษณะเหมือนกับเป็นสี Pink Gold เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวของสีเทาดำ Dark Gray นั่นเอง ส่วน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับ น่าจะเป็นโทนสีที่เรียกว่าเป็น Phantom Color นะครับ ก็จะเป็น Phantom Black Phantom Violet แล้วก็ Phantom Silver นะครับ และก็ภาพของตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ตอนนี้มีแค่ตัวของ Phantom Silver สีเดียวเท่านั้น แต่ด้านหลังเห็นเลยว่าชุดกล้องนั้นมีจำนวนมากกว่าอีกทั้งสองรุ่น เพราะว่าจากข่าวนะครับ ก็ตัวของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นั้นจะมีกล้องซูมอยู่สองชุดด้วยกัน ก็คือจะมีตัวที่เป็น Telephoto สาม เอ็กซ์ แล้วก็ Telephoto สิบ เอ็กซ์ นะครับ พร้อมกับอีกรูหนึ่งก็จะเป็นส่วนของตัว Infrared Sensor และข่าวที่ว่า Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด นั้นจะรองรับปากกา S Pen นั้นจริงแท้แค่ไหน อันนี้ผู้บริหาร Samsung ออกมาคอนเฟิร์มแล้วนะครับว่าสามารถใช้งาน S Pen กับ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ได้แน่นอนนะครับผม โดยปากกา S Pen นะครับจะมาในเคสพิเศษที่จะมีช่องสำหรับเสียบปากกาอยู่ด้วย พูดง่ายๆว่าคือตัวเครื่องเนี่ยไม่มีรูเสียบปากกา ไม่เหมือนกับ Galaxy Note แน่นอน ต้องซื้อเคสแล้วก็ S Pen เพิ่มเข้ามาเอง นอกจาก Samsung Galaxy S Series ที่จะรองรับปากกา S Pen แล้วนะครับผม ทาง Samsung ยังบอกว่าเรามือถือบรรดาตระกูล Flip นะครับ ตระกูล C เนี่ย ก็จะรองรับปากกา S Pen ด้วยเช่นกัน ซึ่งในปีนี้นะครับ Samsung มีแผนที่จะเปิดตัวมือถือในตระกูล Z Flip กับ Z Fold มากถึง สี่ รุ่นเลยทีเดียว แต่ใครที่กลัวว่าการมาของปากกา S Pen บนซีรีส์ของ Galaxy S แล้วก็ Galaxy Z นั้นจะทำให้ Galaxy Note หายไปหรือเปล่า อันนี้ก็บอกว่าไม่นะครับผม เพราะว่าทางผู้บริหารก็ยังยืนยันว่า Galaxy Note ยังมีกลุ่มฐานแฟนที่แน่นหนาอยู่ และการที่ปากกา S Pen นั้นสามารถเสียบเกล็ดไปตัวเครื่องได้นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้ผู้ใช้งาน Galaxy Note นั้นชื่นชอบกัน แต่ว่าการขยายตลาดของ S Pen ให้กับวันอื่นด้วยนะครับ ของ Galaxy S Series กับ Z เนี่ย ก็จะช่วยให้ผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆของ S Pen นั้นสามารถขยายการใช้งานมีฐานผู้ใช้งานมากขึ้นนั่นเองครับ iPhone สิบสอง เพิ่งจะวางขายไป แต่ iPhone สิบสาม ก็เริ่มมีข่าวออกมาแล้วนะครับผม อย่างแรกคือเรื่องของการที่ทาง Apple นะครับกำลังซุ่มพัฒนาโมเด็ม ห้าจี นะครับ เพื่อถ้าเกิดว่าผลิตแล้วเนี่ย ก็จะนำมาใช้กับ iPhone Series รวมถึง iPad ด้วยเลย จะได้ลดการพึ่งพาชิปเซ็ตจาก Qualcomm นั่นเอง แต่ก็ต้องรอดูไปก่อนนะครับผมว่าการพัฒนาชิป ห้าจี เนี่ยมันต้องมีเรื่องของสิทธิบัตรต่างๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทาง Apple เนี่ยจะสามารถจดสิทธิบัตรใหม่ขึ้นมาได้เลยไหม หรือว่าพอจดแล้วเนี่ยอาจจะโดนทางฝั่งของ Qualcomm MediaTek มาฟ้องร้องหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะมีเรื่องเทคโนโลยีบางอย่างที่มีความใกล้เคียงกันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ และในส่วนของหน้าจอที่หลายคนบ่นกันนะครับว่าทำไมจอ iPhone ไม่ใช้ตัวของ ProMotion นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกับฝั่ง iPad Pro สักทีนึง ตอนนี้ก็มีข่าวแล้วว่าทาง iPhone สิบสาม นะครับกำลังพัฒนาตัวของหน้าจอ โอ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับจะนำเอาตัว Touch ไอ ดี กลับมา เพราะถ้าเกิดว่าเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี แล้วเนี่ย จริงๆมันสามารถจะฝังสแกนลายนิ้วมือไว้ใต้หน้าจอได้นะครับ แต่การมาของ iPhone สิบสาม พร้อมกับสเปคใหม่ๆ อาจจะมีการตัดอุปกรณ์ในกล่องออกไปอีกแล้วนะครับผมหลังจากล่าสุดเนี่ยตัวหัวชาร์จโดนตัดไป ตอนนี้นะครับเขามีข่าวว่า iPhone สิบสาม เนี่ยในกล่องอาจจะมีแม้แต่สายชาร์จแถมมาให้ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งข่าวนี้ก็มาจากการที่ Apple นะครับเริ่มส่งแบบสอบถามนะครับกับผู้ใช้งานว่าคุณได้ใช้อุปกรณ์ภายในกล่องมากน้อยแค่ไหน อย่างปีก่อนหน้านี้ก็มีการถามเรื่องของหัวชาร์จนะครับ พอถามเสร็จเรียบร้อยเป็นไงล่ะ iPhone สิบสอง ตัดหัวชาร์จทิ้ง รอบนี้ก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสายชาร์จภายในกล่องด้วย โอ้โห คือถ้าเขาตอบว่าไม่ค่อยได้ใช้มีอันเก่าอยู่แล้ว iPhone สิบสาม ก็อาจจะโดนตัดสายชาร์จทิ้งจากกล่องไปเช่นเดียวกันครับ เราได้เห็น iPhone เวอร์ชั่นไร้กล้องนะครับ ราคาแบบโห สาม สี่ ห้าแสนไปแล้วนะครับ รอบนี้คาเวียนะครับ มีการเปิดตัว iPhone สิบสอง รุ่นพิเศษ Luxury Edition เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ผลิตออกมาเพื่อรำลึกถึง สตีฟ จ็อบส์ นั่นเองนะครับ อันนี้ราคาเริ่มต้นของ iPhone สิบสอง Custom Made นะครับ ซีรีส์ของ Jobs World นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีไล่ราคาไปเรื่อยๆตามสเปคนะครับ จะเป็น สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max นะครับ สูงสุดเนี่ยคือ โอ้โห ขึ้นไปเกือบ สามแสน บาทเหมือนกัน สิ่งที่แพงเนี่ยคงไม่ใช่ลายเซ็นของ สตีฟ จ็อบส์ บนฝาหลังครับ เพราะนั้นเป็นแค่การปริ้นลงไปนะครับ แต่เสื้อคอเต่าของ สตีฟ จ็อบส์ เนี่ยมีการถูกตัดเอาเศษผ้าไปแปะไว้บนโลโก้ Apple ที่ฝาหลังนั่นเอง ทำให้มันแพงมากๆ ที่สำคัญคือนะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยผลิตอย่างจำนวนจำกัดแค่รุ่นละ สิบ เครื่องเท่านั้น พร้อมกับเลขสลักว่าเป็นเครื่องเบอร์อะไรครับ มี serial number ให้ด้วย นอกจาก iPhone สิบสอง แล้วยังมีรองเท้านะครับที่ร่วมกับ New Balance นะครับ รุ่น ไนน์ ไนน์ วัน Jobs นะครับผม ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ Steve Jobs นั้นชื่นชอบ พร้อมกับมีการสลักสโลแกน Think Different ไว้บนเชือกรองเท้าด้วยนะครับ และชิ้นส่วนของเสื้อคอเต่าของ Steve Jobs นั้นก็เอามาแปะไว้ที่ลิ้นรองเท้าอีกด้วย คู่หนึ่งก็ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ อันนี้ก็จำกัดเช่นเดียวกันนะ มีแค่ สามสิบ คู่ หลายคนน่าจะทราบข่าวครับ การที่บริการของ Google นั้นล่มในวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ช่วงเย็นๆของบ้านเรานี่แหละ ปรากฏว่า โอ้โห ทุกอย่างพังหมดนะครับ YouTube ใช้งานไม่ได้ Google Maps เข้าไม่ได้ Google Drive ชี้ทุกสิ่งอย่าง รวมถึงบริการอื่นอย่างเช่น การเล่นเกมผ่านพวก service ของ Google อย่าง Pokemon Go ก็เข้าไม่ได้นะครับผม ซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่ระบบของ Google Sign In นะครับ มีปัญหา ตัวของ Storage ที่เก็บข้อมูลเก็บ log ไว้เนี่ยมันเต็ม สุดท้ายก็เลยทำให้จะไม่สามารถรองรับเรื่องของการ Sign In เพิ่มเข้าไปได้ ในช่วงนั้นถ้าเกิดว่าใครได้ใช้งานกันก็เห็นว่าถ้าเราเข้าด้วย Guest Mode หรือว่า Incognito Mode สายออกมาจากระบบของ Google แล้วเนี่ยยังสามารถใช้งานพวก YouTube Google Map ได้ปกติ แต่ถ้าเกิดเข้าไประบบจะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ และในวันนั้นนะครับทาง Google ก็ใช้เวลาในการแก้ไขระบบประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ คือมันล่มตอนประมาณ หกโมงสี่สิบห้า ครับ และกลับมา Full Service ประมาณทุ่มครึ่งนะฮะ โดยทางโฆษกของ Google ก็ได้ออกมากล่าวคำขอโทษนะครับ ไปยังผู้ใช้งานทุกคนที่รับผลกระทบ และก็ยืนยันว่าทางบริษัทจะทำการตรวจสอบ และติดตามสถานการณ์แบบนี้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ส่วนฟีเจอร์อย่างเช่น Google Search เอ อาร์ นะครับ ตอนนี้ก็มีการเพิ่มเติมนะครับ เรื่องของตัวสัตว์ต่างๆเข้าไปอีกมากมายกว่า ห้าสิบ ชนิดด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะนำไปเล่นกับลูกหลานๆ หรือว่าไปให้เด็กได้ทำการเรียนรู้พวกสัตว์ต่างๆต่อนะครับ เป็นโมเดลแบบ เอ อาร์ สามมิติเคลื่อนไหวได้ ก็ไปลองกันดูนะครับผม รอบนี้ก็เป็นการเพิ่มทั้งพวกแรคคูน มีหมา มีแมวหลายสายพันธุ์มากขึ้น อันนี้เอาไปเล่นกับเด็กๆได้นะครับ ถ่ายรูปถ่ายคลิปก็ได้ด้วย และอีกหนึ่งบริการก็คือ Google Voice Access นะครับ ตอนนี้ก็มีการเพิ่มเติมฟีเจอร์ใหม่เข้าไป เพื่อให้ผู้มีความบกพร่องทางร่างกายนั้นสามารถใช้งานสมาร์ทโฟน สั่งงานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โดยที่ไม่ต้องใช้มือแตะหน้าจอเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับก็จะมีการเพิ่มเรื่องของตัวเลขไปบนตำแหน่งต่างๆของหน้าจอนะครับ ให้เราสามารถเรียกตัวเลขนะครับ แทนการบอกชื่อแอป หรือส่วนนั้นของจอภาพแทนได้ เพื่อให้สามารถสั่งงานได้ง่ายขึ้น ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าสมาร์ทโฟนจอพับ หรือว่าพวกจอที่สามารถจะเปลี่ยนแปลง shape ขนาดหรือว่าไซส์ได้เนี่ยกำลังจะเติบโตอย่างเต็มที่นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าเหล่าบรรดาผู้เล่นหน้าใหม่อย่าง Google จะมี Pixel จอพับหรือเปล่านะครับ Xiaomi Oppo Vivo ค่ายเหล่านี้นะครับ เตรียมจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่หน้าจอพับได้ หรือจอขยายขนาดขยับไซส์ได้นั่นเอง อย่างเช่นฝั่ง Oppo ก็มีการเปิดตัวนะครับ เจ้า Oppo X สองพันยี่สิบเอ็ด ไปแล้วใช่ไหม ที่หน้าจอมันสไลด์เลื่อนออกมาได้นะครับ และก็ฝั่งของตัว Samsung นะครับ หรือว่า Xiaomi Vivo เองก็มีข่าวเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนจอพับอยู่ตลอด ซึ่งในฝั่งของ Samsung นะครับ คาดว่าปีนี้เนี่ยจะมีสมาร์ทโฟนหน้าจอพับในรุ่นที่ราคาประหยัดลงมานะครับ เป็นรุ่น Lite อย่างเช่นตัวของ Z Flip Lite หรือว่า Z Fold Lite ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่กี้เรามีพูดถึงตัวของสมาร์ทโฟนจอสไลด์อย่าง Oppo X สองพันสิบเอ็ด ไปแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยก็โหสร้างกระแสดีมากๆครับในงาน Oppo Inno Day แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทาง Oppo ก็ได้ไปจับมือกับดีไซเนอร์นะครับชาวญี่ปุ่นนะครับ เป็นบริษัทที่ชื่อว่า Nendo ออกแบบครับตัวคอนเซปต์สมาร์ทโฟนจอสไลด์ที่เป็นลักษณะของการพับเป็นข้อต่อหลายๆชิ้นนะครับ โดยเมื่อทำการสไลด์ขึ้นทีละส่วนครับ ก็จะมีการเผยส่วนของหน้าจอออกมาเป็นเล็กๆ โชว์นาฬิกา โชว์การแจ้งเตือน เลื่อนไปอีกก็จะเป็นการเปิดกล้องหน้าเซลฟี่ หรือว่าเลื่อนไปจนสุดนี่ก็จะเป็นหน้าจอแบบขนาดยาวใหญ่ทีเดียวนะครับ อันนี้ทางเราเองก็มีคลิปสรุปให้ดูด้วยนะครับสำหรับตัวของ Concept Phone จาก Oppo และ Nendo นั่นเอง นอกจากนั้นก็มีเรื่องของตัวหูฟังนะครับผมที่ออกแบบมาได้โอ้ล้ำเหมือนกันนะ สามารถจะเอาหูฟังมาประกบคู่ให้เป็นเหมือนกับเครื่องประดับเป็นสร้อยแบบโดนัทได้ แยกออกมาประกบด้านข้างของ Smart Watch ให้กลายเป็นตัวของกรอบ Smart Watch ได้ด้วยนะครับผมพร้อมกับสามารถเอาไปวางแปะบนลำโพง กลายเป็น Smart Speaker ได้อีก ถ้าเกิดคอนเซปต์ของ Oppo กับ Nendo เนี่ยสามารถพัฒนาออกมาได้จริงเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ใช่คอนเซปต์นะครับ แต่ว่าเตรียมจะเผยโฉมอยู่แล้วนั่นก็คือ Oppo Reno ห้า Pro Plus นะครับผม ที่ว่ากันว่าจะมาพร้อมกับชิปเซตตัวท็อปอย่าง Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า ออกมานั้น ตอนนี้ก็มีข่าวว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับ จะเริ่มเปิดตัวในจีนกันแน่นอน โดยตัวนี้นอกจากชิปเซตแปดหกห้า แล้วก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ แล้วก็ SuperVOOC สองจุดศูนย์ ชาร์จได้ หกสิบห้า วัตต์นั่นเอง ส่วน Xiaomi Mi สิบเอ็ด นะครับ ที่หลายคนรอคอยกัน เพราะว่ามันจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ใช้ชิปเซต Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด นะครับผม ภาพล่าสุดที่ออกมาเนี่ย เห็นมีคนเอาไปถือครับ เป็นเครื่องจริง Live Leak ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าจากโมดูลกล้องมันดูแปลกๆ ก็คือมีกล้องแค่ สาม ตัวเท่านั้น แถมดีไซน์เนี่ยก็แทบจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจากตัว Mi สิบ เลยทีเดียว คือผมว่ามันยังดูไม่ค่อยหรูหราเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าภาพไม่ชัดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม ไว้เราดูตัวจริงกันดีกว่า คิดว่ามกราคมนี้น่าจะเห็นกันแล้ว ส่วนรุ่นน้องในซีรีส์ของ Redmi นะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวว่า Redmi เค สี่สิบ นั้นอาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนธันวาคมนี้ อิงตามไทม์ไลน์เดิมของตัว Redmi เค สามสิบ นะครับ และตอนนี้ก็มีภาพของตัวเครื่องเนี่ยหลุดออกมาแล้ว แต่ว่ามันอยู่ในกรอบที่เรียกว่าเป็นตัวป้องกันดีไซน์จริงๆจะเผยโฉมนะครับ ด้านหน้าก็เป็นจอแบบเจาะรูอยู่ตรงกลางนะครับผม ส่วนด้านหลังชุดกล้องเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง สี่ ตัวด้วยกันพร้อมกับ แอล อี ดี Flash อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ต้องรอดูว่า Redmi เค สิบ นั้นจะมาพร้อมกับสเปคแบบไหน แต่รุ่นหนึ่งเลยครับที่หลายคนรอคอยกันนั่นก็คือ vivo X หกสิบ Series นะครับ ที่รอบนี้นอกจากว่ามีตัวชิป Exynos หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung แล้ว ยังมีการไปจับมือกับเลนส์กล้องจาก Zeiss มาช่วยทำเรื่องของกล้องถ่ายภาพอีกด้วยนะครับผม งานนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการตีบวกให้ vivo X หกสิบ นั้นดูมีความน่าสนใจขึ้นอีกหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าชิปเซตตัวใหม่ Exynos หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยก็ผลิตที่ ห้า นาโนเมตรนะครับผม แล้วก็ตัวของเลนส์กล้องจาก Zeiss เนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งแรกๆนะครับที่ทาง Zeiss มาจับมือกับแบรนด์จากฝั่งของจีนนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีแค่ฝั่งของ Sony แล้วก็ Nokia เท่านั้น ทางด้าน Harmony โอ เอส ของ Huawei นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการปล่อยเบต้านะครับให้กับสมาร์ทโฟนตัวท็อปในจีนเนี่ย อย่างเช่นพวก พี สี่สิบ Mate สี่สิบ Mate สามสิบ เนี่ย ได้เริ่มทดลองใช้กันแล้วนะครับ แต่ว่ารุ่นที่จะมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนแบบเปิดปุ๊บเป็น Harmony โอ เอส เลยนั้นนะครับ น่าจะเป็น พี ห้าสิบ Series ที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้านะครับ ซึ่งในงานนี้ก็จะมีการเปิดตัวนะครับ Huawei MatePad Pro นะครับ ที่มาพร้อมกับ Harmony โอ เอส เช่นเดียวกัน คือเป็นรุ่นใหม่พร้อมกับ โอ เอส ใหม่นั่นเอง และจากที่มีการทดสอบกันนะครับผมเขาบอกว่าหน้าตาของ Harmony โอ เอส กับ อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด เนี่ย มันจะมีความคล้ายกันอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม เพราะว่าตัวของทาง Huawei เองเนี่ยเขาก็ปูพื้นให้ อี เอ็ม ยู ไอ สิบเอ็ด นั้นมีหน้าตาคล้ายกับตัวของ Harmony โอ เอส อยู่แล้วด้วย ส่วนของตระกูล Nova Series นะครับกับ Huawei Nova แปด ก็มีข่าวว่าน่าจะเปิดตัวกันในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ที่ประเทศจีนก่อนนะครับผม ซึ่งรอบนี้ก็มาพร้อมกับดีไซน์กล้องหลังในรูปแบบวงรีนะครับผม แล้วก็ฝั่งของตัวสเปคเนี่ย คาดว่าจะใช้ชิปเซตจากฝั่งของ MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus กล้องหน้าเซลฟี่ สิบหก ล้านพิกเซล และกล้องหลัง สี่ ตัวความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านนะครับ อ๋อ มีการคาดการณ์ราคาไว้ด้วยนะครับ ว่าน่าจะเริ่มต้นที่ราวๆ สามพัน หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทครับ ทางด้าน OnePlus ก็มีภาพหลุดของ OnePlus เก้า ห้าจี ออกมาแล้วนะครับผม ซึ่งรอบนี้เนี่ยดีไซน์ก็เหมือนกับมีการเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ โมดูลกล้องก็ย้ายตำแหน่งด้านหน้าเป็นจอเจาะรู แล้วก็รอบนี้เหมือนกับจะเป็นจอแบนไม่ใช่ขอบโค้งนะครับผม โดยตัวกล้องหลังเนี่ยจากในภาพก็เห็นว่ามีกล้องเซ็นเซอร์ใหญ่อยู่ สอง ตัวด้วยกัน อีกตัวหนึ่งจะเป็นเซ็นเซอร์ขนาดเล็กนะครับผม แล้วก็มี แอล อี ดี Flash พร้อมกับโลโก้ที่สกรีนคำว่า Ultra Shot ซึ่งอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็น keyword หรือว่าคำที่ใช้กับตัวเครื่องจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องกึ่งๆ prototype อยู่นะครับ อย่างเช่นตัวโลโก้ก็มีการเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ แล้วก็ไอ้คำว่า Ultra Shot เนี่ยอาจจะไม่นำมาใช้ก็ได้ ส่วนของสเปคนะครับ หลังจากที่กดเข้าไปดูแล้ว อื้อหือ มาแล้วครับผม Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ พร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์ แล้วก็หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นั่นเอง คาดว่าตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ตั้งแต่แกะกล่องแน่นอนนะครับ สำหรับตัวของ OnePlus เก้า ส่วน Realme นะครับ หลังจากเปิดตัว เอ็กซ์ เจ็ด Pro ห้าจี กับ เอ็กซ์ เจ็ด ในไทยไปแล้วนะครับ เห็นว่าจะมีการเปิดตัว Smart Watch รุ่นใหม่อีกทีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ นั่นก็คือ Realme Watch S Pro นั่นเอง เขาว่าตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับ ขนาด หนึ่งจุดสามเก้า นิ้ว ความสว่าง สี่ร้อยห้าสิบ นิตนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สิบสี่ วัน โดยจะมีโหมดออกกำลังกายให้มากถึง สิบห้า โหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิ่งนะครับ เดินป่า ขี่จักรยาน อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ จี พี เอส ในตัวกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ ที่ ห้า เอ ที เอ็ม ลงน้ำลึก ห้าสิบ เมตรนั่นเอง ส่วนฟีเจอร์ด้านสุขภาพครับ ก็มาพร้อมกับตัว Heart Rate Sensor ครับ วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ มีเรื่องของออกซิเจนในเลือดนะครับ แล้วก็ตัวของราคากับสเปคเต็มๆเนี่ย เอาไว้รอชมพร้อมกันนะครับ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ครับ ทางฝั่งของ Nokia นะครับ หลังจากที่ เอช เอ็ม ดี Global นะครับ ได้วางจำหน่ายตัวของ Nokia ซี สาม แล้วก็ Nokia สามจุดสี่ ในบ้านเราไปแล้วนะครับ ก็ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาท สี่พัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดตัวเพิ่มอีก สอง รุ่นนะครับ ในตลาดต่างประเทศก็คือ Nokia ห้าจุดสี่ นะครับ อันนี้สเปคก็ขึ้นมาเป็น Mid Range นิดนึง ใช้ชิปเป็น Snapdragon หกหกสอง หน้าจอ เอช ดี Plus กล้องหลัง สี่ ตัว ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์ ซึ่ง Nokia ห้าจุดสี่ นั้นนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น Nokia ซี วัน Plus ครับ เป็นสมาร์ทโฟนไซส์เล็กหน่อยครับ หน้าจอ ห้าจุดสี่ห้า นิ้ว น้ำหนักเบาแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก กรัมเท่านั้นนะครับ อันนี้ราคาเปิดมาประมาณ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่ว่าสเปคก็จะเป็นสำหรับผู้ใช้งานเริ่มต้นนะครับ อย่างเช่น ซี พี ยู Quad Core นะครับผม แรม หนึ่ง กิก อะไรเงี้ย แล้วก็ รอม สิบหก กิกะไบต์นะครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์จริงๆของ Nokia ก็คือมีการเปิดตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เป็นแล็ปท็อปอย่าง Nokia PureBook เอ็กซ์ สิบสี่ นะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Intel ที่ใช้ ซี พี ยู Gen สิบ นะครับ มาในสี Matte Black น้ำหนักเบาครับ แค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเท่านั้น โดยมีราคาเริ่มต้นที่ราวๆ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งเจ้า Nokia PureBook เอ็กซ์ สิบสี่ เนี่ย ก็เป็นการเปิดตัวและก็วางจำหน่ายในอินเดียนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์อย่าง Flipkart นั่นเอง ตัวหน้าจอก็เป็น Full เอช ดี ไอ พี เอส นะครับ มี Dolby Vision และได้ตัวเครื่องที่บาง สิบหกจุดแปด มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็น้ำหนักเบาแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล ทำให้เป็น Ultra Light Notebook รุ่นหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็มีค่อนข้างครบครันนะครับ ทั้งพอร์ต แลน นะครับ ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เอาไว้ต่อกับอุปกรณ์ต่อพ่วง เช่นพวกหน้าจอหรือว่าโปรเจคเตอร์ ปิดท้ายกันที่ข่าวที่โอ้โหสุดเซอร์ไพรส์นะครับ เมื่อทาง Google นะครับ ได้จับมือทำสัญญากับ Qualcomm นะครับ ประกาศนโยบายใหม่ว่าหลังจากนี้นะครับ Android ที่ใช้ชิป Qualcomm นั้น จะสามารถอัปเดต โอ เอส ได้ถึง สี่ เวอร์ชันหรือว่า สี่ รุ่นด้วยกัน โดยจะเริ่มต้นที่ Android สิบเอ็ด นะครับ เป็นรุ่นแรกก่อนกับชิป Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ที่เป็นตัวแรกที่ใช้มาตรฐานนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการ Extend Update นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า Android สิบเอ็ด เนี่ย อัพได้ สี่ เวอร์ชันก็จะเป็น สิบสอง สิบสาม สิบสี่ Android สิบห้า เลยนะ โอ้โห นะครับ แต่ข้อจำกัดก็มีนิดนึงนะครับ คือไม่ใช่ว่าทุกชิปเซตของ Qualcomm จะสามารถอัปเดตเป็น Extend Version แบบเดียวกันได้นะครับ เพราะทาง Google Qualcomm ก็บอกว่า อุปกรณ์ที่จะรองรับ Extend Update เนี่ย หนึ่ง ต้องมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด เลย อย่างที่สอง ใช้เซตตัวใหม่จาก Qualcomm อย่างที่สาม ก็คือต้องเป็นมือถือที่รองรับ Project Treble อยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยเป็นข้อจำกัดที่ยากนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดมองไปในท้องตลาดตอนนี้นะครับ มือถือที่อัปเดตเป็น Project Treble ได้นะครับ คืออัปเดตระหว่างที่ใช้งานอยู่ Restart ใหม่ปั๊บเป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยเนี่ย มันจะมีแค่ไม่กี่ยี่ห้อเท่านั้น มี Pixel มี Motorola มี OnePlus ครับ ส่วนพวกมือถืออย่าง Samsung แล้วก็พวก Oppo Vivo Xiaomi เนี่ย ตอนนี้ยังใช้ระบบอัปเดตของตัวเองอยู่ ยังไม่ได้มีการเอาตัว Project Treble ไปใช้ในการอัปเดตเวอร์ชัน Android นะครับ ก็เลยต้องรอดูกันต่อไปแหละว่า หลังจากนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในฝั่งของผู้ผลิตด้วยหรือเปล่า ขยับมาใช้ Project Treble เพื่ออัปเดตตัวเครื่องหรือไม่ แล้วค่ายอื่นๆนะครับ อย่าง MediaTek Samsung Exynos เนี่ย จะกระโดดมาเข้าร่วมโครงการนี้ไหม เพราะถ้าเกิดว่าไม่เข้ามาเนี่ย กลายเป็นว่า Qualcomm นั้นกำความได้เปรียบเอาไว้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนข่าวคราวของชิปเซ็ตระดับกลางตัวใหม่จาก Qualcomm นะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับกับ Snapdragon หกเจ็ดแปด อ่า มีการใช้เลขเหมือนกับ Lucky Number นิดนึงนะครับ จาก แปดแปดแปด ตัวนี้ก็เป็น หกเจ็ดแปด นะครับผม โดย ซี พี ยู ก็จะเป็น Kryo สี่หกศูนย์ มาพร้อมกับ จี พี ยู Adreno หกหนึ่งสอง นะครับ ในด้านประสิทธิภาพนะครับ การประมวลผลและการประหยัดพลังงานนั้นดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยยังคงเป็นชิป สี่จี แอล ที อี อยู่ เพราะว่ามาพร้อมกับโมเด็มนะครับ เอ็กซ์ สิบสอง แอล ที อี นั่นเอง โดยคาดว่าชิป Snapdragon หกเจ็ดแปด ตัวนี้น่าจะเริ่มนำมาใช้งานกับสมาร์ทโฟนในกลุ่มเริ่มต้นหรือว่ากลุ่ม Mid Range ครับ ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สัปดาห์หน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารไอทีรอบโลกกันได้อีกครั้งนะครับ กับรายการหิวข่าวทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ให้ด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับ
ขอฝากไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่มีมือถือเก่าๆ สายชาร์จเก่าๆ หูฟังเก่าๆ หรือว่าพวก power bank รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะผมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยสามารถนำไปทิ้งให้ถูกที่ถูกทางไม่มัดรวมขยะแบบอื่นได้นะครับ ที่ช็อป เอ เอส ไปรษณีย์ไทย และก็ห้างเซ็นทรัลนะครับ โดยเขาจะมีกล่องกระดาษนะครับตั้งเอาไว้ให้เรียกว่าเป็นจุดทิ้ง e-waste หรือว่ากล่องขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะขยะเหล่านี้นะครับหากทิ้งไว้เป็นเวลานานแล้วอาจจะปล่อยสารเคมีออกมา และไปปนเปื้อนกับอย่างอื่นจนเกิดเป็นอันตรายได้ เพื่อให้ถูกสุขลักษณะและเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ จึงควรแยกเอาขยะเหล่านี้นะครับไปทิ้งตามจุดต่างๆที่บอกไว้ได้เลยนะครับ